เฮ้ยทำอะไรหนวกหู
หนวกหูก็อยู่นิ่งๆ เอาเอาอะไรอุดหูไปก่อน ตั้งแต่ดูดไขมันมาสะโพกใหญ่ขึ้นนมใหญ่ขึ้น
อืม อ๋อฉันรู้แล้วอันนี้อะไรเสื้อเกราะกันกระสุนใช่ไหม
อันนี้คือการกระแทก
<laughs> กันกระแทกหรือกันกระเทยเอาด
การกระเทยกัดค่ะว่าไม่สวยนะคะอ่ะเดี๋ยวนะหยิบไกลๆมาดิ
ี
จะแปะอย่างเดียวอ่ะใส่ให้มันหนามก็ไม่ได้ถูกปะทำไมชุดเราครับตลอดชุดรอบที่แล้วมันเป็นยางยืดใช่ปะ
ๆเออ อ่า
แล้วนี่อะไรรู้ปะ
อะไร
ผ้ารองเยี่ยวแมว
<laughs>
up size ก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งทำชุด
ไม่คิดจะถอดเสื้อเยี่ยวหรืออะไรต้องติดไปที่เสื้อตลอดเวลา
เป็นหุ่นโชว์
อ๋อ
ซื้อเสื้อไซส์ L มาก็หมดอ้ายความจะไปงาน Miss Queen Rainbow Sky ไม่อยากใส่ชุดซ้ำใครเดี๋ยวโดนดราม่า
พวกเองจะช่วยแม่หรือป่วนแม่
ช่วยให้กูทำงานยากขึ้นอีกสองวันจะมีงานแล้วจะไปยืมห้องเสื้อเขาก็ทำไซส์เล็กเท่าหอยมด
แล้วมันไม่ไปสอยตามต้นไม้ล่ะฉันเห็นมีตั้งหลายชุดให้เลือก
คับเอว พันไม่รอบ วุ่นวายกันเหลือเกินแต่ละตัวไอ้นั่นก็ตัวหนึ่งไอ้นี่ก็ตัวหนึ่ง
นี่ก็ตัวหนึ่ง
เออมึงอะแหละตัวหนึ่ง
แล้วนี่คอนเซปต์อะไร
เออซูล่ามั้ง เรื่องของกูกูจะทำอะไรก็เรื่องของกูวันนี้จะมาทำข้างล่างก่อนข้างบนก่อนอะไรก่อนก็ไม่ผิดอันนี้แค่เป็นซับในแล้วก็มาเป็นปีกให้กระพือเล่นแค่นั้นแหละฉันเป็นราชินีสีม่วงเกียร์ม่วง <laughs> นะคะ
เคยได้ยินสุภาษิตไหม
สุภาษิตว่า
ไก่งามเพราะขน
คนงามเพราะ สิคะถ้าพ่อมึงรวยมึงก็สวยได้ นะคะเอาเป็นว่าถ้าเงินถึงและใจถึงคุณก็สวยได้ค่ะตรงนี้ไม่ใช่ที่นอนหนูนะคะ
ใช่มันที่นอนแม่ตรงหน้าห้องน้ำเนี่ย
อ้าวจะให้กูไปนอนนอกน้ำหรอ
ไหนบอกทำคนเดียวได้มา
ก็อยากให้ช่วยซื้อผ้ามาประมาณสิบเมตรพังไปแล้วห้าเมตรไหนเขาบอกว่าดีว่ากันไกลเนี่ย
<laughs>
กูตัดผ้าทะลุออกไม่เอาเลยเนี่ยขอเชิญพบกับรายการตัดไปบนไปนะคะ
แล้วดูผ้าไม่ใช่ผ้าปกติมีแต่เม็ดมีแต่กรวดมันก็ต้องตัดไม่เข้าอยู่แล้วสิ
อ่ะ ไม่ได้หนังควายธนู <laughs> อ๋อตัดยากอย่างนี้เหรอ
ทำไมเขา
จะประสาทแดกอยู่แล้วเนี่ยออก โอ๊ย กัดแม่ออกไป แล้วเมื่อไหร่กูจะทำเสร็จ
ไม่เห็นยากเลยก็ไปทำนอกบ้านสิยกเสื้อไปทำนอกบ้าน
ไม่มีแอร์ตัวลายเลยดูขาเนี่ยอ่ะรอยแมวล้วนๆ
เออขาหรือน่องไก่จ้าน่ากินเชียว
อ่ะก็กินเลย
<laughs> นี่สินะหนังดังสมัยก่อนห้องหุ่นช่องเจ็ด
ห้องหุ่นไม่เท่าไหร่ตอนนี้เนี่ยห้องแล้วค่ะ
เออ
<laughs>
กลายเป็นหนังสยองขวัญแล้ว
หนังผีหนัง ค่ะมือมีตีนมีนะคะก็ใช้มือใช้ตีนนั่นแหละค่ะทำไป
เมียผมเก่งมากทำจนเสร็จไปเลยและนี่ก็คือเสื้อที่เสร็จแล้วนะครับจะเป็นยังไงอย่าลืมดูคลิปต่อไปนะครับ